สวัสดีค่ะมื้อนี้ Yai ต้อยพาเก็บบักโอลีฟค่ะ จะพาเก็บหมากโอลีฟไปดองนะคะ มันบ่ทันได้สุกดอกนะคะ Yai ต้อยก็สิเก็บเอาหน่วยดิบของมันประมาณนี้นะคะ เนี่ย นี่จะไปดองนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นพันธุ์ใหญ่เนาะค่ะเนาะ พันธุ์ใหญ่นี่เขาเจ้าจะบ่ค่อยนิยมเอาไปสกัดน้ำมันนะคะ เขาเจ้าจะเอาไปดอง เอาไปแปรรูปเป็นอาหาร เป็นโอลิฟดอง เป็นโอลิฟดอง เป็นที่เขาเจ้าสำหรับใส่กับสลัด หรือว่าใส่กับกับแกล้ม <laughs> เคยกินบ่ค่ะ นะ กะเสิร์ฟกับพวกสลัด เอาโรยหน้าพิซซ่า ประมาณนี้เนาะค่ะ หน่วยใหญ่ๆจั่งซี้หรือไม่กะดองกินเป็นกับแกล้มนะคะ เพราะว่ามันหน่วยใหญ่นะคะ ส่วนหน่วยดำๆจั่งซี้นี่ก็ดองได้นะคะ อันนี้มันเริ่มหน่วยดำหลายแล้ว Yai ต้อยก็เลยสิเก็บไปดองจักหน่อยนะคะ อันสูงๆก็ต้องหาบันไดมาปีนนะคะ เนี่ยก็สิกองเก็บเอาที่มันต่ำๆก่อนนะคะ เนี่ย ต่ำๆก่อนนะคะ มาเด้อ มาเก็บนำกันพี่น้อง หลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าโอลีฟเนี่ยมันรสชาติเป็นจั่งใดนะคะ โอลีฟถ้ามันหน่วยดิบๆจั่งซี้ โอลีฟถ้ามันหน่วยดิบๆเขียวๆเสียขมค่ะ หน่วยดำก็ขม มันจะมีรสชาติฝาด ฝาดแล้วถึงขมนะคะ ขมขมฝาดฝาดเริ่มจะกองไม่ถึงแล้วนะคะ ต้องใช้บันไดแล้วนะคะ Yai ต้อยก็สิยื้อเก็บอันต่ำๆสักก่อนนะคะ เดี๋ยวเห็น Yai ต้อยบ่ค่ะ เล็มต่ำๆไปสักก่อน ก็จะหล่นปกเป๊กปกเป๊กลงมานะคะ ปีนี้บ่ค่อยดกแห้งนะคะต้นนะ ปีที่แล้วดกดก เก็บได้เยอะ เริ่มจะไม่ถึงแล้วนะคะ